สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ช่วงนี้ลุงอาจพูดถึงแครอทถี่ขึ้น วันก่อนบอกว่าแครอทคือเป้าหมายแรกๆมาวันนี้ประกาศว่าจะเปิดโปงเบื้องหลังของแครอทในวันจันทร์หน้านี้ แครอทที่เรารู้ๆกันอยู่คือคำที่ใช้เรียกพระ ถ้าไปดูชื่อพระที่จำเลยสนิทคงหนีไม่พ้นพระพล จึงอาจเป็นไปได้ว่าแครอทที่ลุงอาจพูดถึงนั้นอาจจะเป็นพระพลก็ได้ อันนี้เป็นการคาดเดานะครับไม่ได้ฟันธงและช่วงนี้พระพลเองก็ออกมาพูดถึงจำเลยในแง่มุมต่างๆซะด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทนายการใช้ชีวิตส่วนตัว ที่สำคัญพระพลมีภาพหลุดไปปรากฏตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่งยามวิกาลซึ่งมีหน้าที่ลูกศิษย์คนสนิทและลุงกับป้าอยู่ที่โรงแรมนั้นด้วย ดังนั้นเรามาทำความรู้จักพระพลกันครับ พระพลหรือที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกกันว่าพระอาจารย์เป็นเจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์จังหวัดมุกดาหาร ลุงอาจเคยบุกตรวจสอบวัดมาแล้ว ย้อนไปเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงอาจและผอ.สำนักพุทธศาสนามุกดาหารได้เข้าตรวจสอบวัดด่านพระอินทร์ครั้งนั้นทนายสมเกียรติซึ่งเป็นทนายจำเลยจำเลยพลในคดีรุกป่าก็เป็นตัวแทนวัดในการพูดคุยกับลุงอาจครั้งนั้นมีการตรวจสอบเรื่องที่ดินซึ่งเป็นที่ตั้งวัด ยานพาหนะที่พระพลใช้ พระที่เป็นพุทธรูปเก่าอายุเป็นพันปีเหล็กไหลที่จำเลยเอาไปให้พระพลทำพิธีในช่วงเดียวกันนี้ลุงอาจยังเคยร้องขอให้ดำเนินการกับพระพลกรณีที่อาจเกี่ยวข้องกับจำเลยในการสร้างพญานาคเคยถูกเตือนพระธรรมวินัยคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารได้ทำหนังสือลงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้พระพล ระวังสังวรในพระธรรม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถ้อยคำและการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของจำเลยและเรื่องพญานาค รวมถึงการกระทำที่จะให้คณะสงฆ์เสียหาย คณะสงฆ์ได้ตักเตือนพระพลสองครั้ง ด้วยวาจาหนึ่งครั้งและเป็นหนังสือหนึ่งครั้ง ทั้งนี้หากพระพลฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามและทำผิดเป็นครั้งที่สาม จะมีการเสนอให้คณะสงฆ์มุกดาหารถอดพระพล จากเจ้าอาวาสมาเป็นพระลูกวัด ตามระเบียบของคณะสงฆ์จังหวัดต่อไป ช่องพระพารวยบุญลบคลิปเก่าทิ้ง มีช่อง YouTube ชื่อช่องพระพารวยบุญซึ่งเนื้อหาเกี่ยวกับพระพล ทำกิจกรรมต่างๆและมีหลายคลิปมากที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับจำเลย เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ช่องพระพารวยบุญได้ลบคลิปเก่าทิ้งจนหมด รวมถึงลบคลิปที่มาดามลาเต้ได้เต้น ที่ช่องได้นำขึ้นโพสต์ในคอมมูนิตี้อีกด้วย ล่าสุดช่องพระพารวยบุญได้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ใหม่ และโพสต์ไลฟ์สด ของพระพล ความยาวสองชั่วโมง ในไลฟ์สดดังกล่าวพระพลพูดตอนหนึ่งว่าที่มาบวชเพราะพระพุทธศาสนาไม่ใช่อาศัยผ้าเหลืองหากิน บางคนเขาไม่เข้าใจหรอกว่า เราอยู่กินยังไง กินยังไงอยู่ยังไง เพราะฉะนั้น I don't care เราไม่ต้องไปแคร์ใครมากจนเกินไป เรารู้ว่าเราทำอะไรดีที่สุด ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าลุงอาจแกจะเปิดเบื้องหลังเบื้องลึกของพระรูปไหนใช่พระพลหรือไม่ ซึ่งจะเห็นว่าทางเจ้าคณะอำเภอนิคมคำสร้อยก็ได้มีการทำหนังสือถึงพระพลมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องให้ระวังสังวร ในพระธรรมวินัย เรียนพระอธิการอนุชาอธิปุญโญ ตามที่มีสื่อต่างๆได้เอ่ยถึงท่านในประเด็นต่างๆซึ่งอาจจะใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม หรืออาจทำให้ผู้ฟังเข้าใจคลาดเคลื่อน หรือเข้าใจผิดในบางเรื่องบางประเด็นอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อท่านและคณะสงฆ์อำเภอนิคมคำสร้อยได้ ดังนั้นจึงขอให้ท่านงดการออกสื่อที่จะทำให้เกิดความเสียหาย แก่การคณะสงฆ์และพึงระวังสังวร อยู่ครองตนในสมณะวิสัยของบรรพชิต ตามหลักพระธรรมและพระวินัย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายแก่คณะสงฆ์อำเภอนิคมคำสร้อยต่อไป เรียนมาด้วยความเคารพพระครูวชิรธรรมพินิจ รองเจ้าคณะอำเภอ ปฏิบัติการแทนเจ้าคณะอำเภอนิคมคำสร้อย ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนั้นคุณอัจฉริยะได้มีการทำคลิป ถึงมิสเตอร์แครอท แล้วทำคลิปลงในช่องของโคนันเมืองไทย บอกว่าสู้เพื่อความยุติธรรมทำแต่ความดีกรรมดียึดมั่นในความถูกต้อง และรอชมกันในวันจันทร์ คุณอัจฉริยะจะออกมาเปิดโปงผู้ที่อยู่เบื้องหลังของนายชัยพล
จันทร์ที่ สิบสาม ธันวา หกสี่ เวลา ยี่สิบ นาฬิกา จะมีการไลฟ์สด การเปิดเบื้องหลัง มิสเตอร์แครอท ที่เป็นกุนซือใหญ่และอื่นๆ ได้ในโคนันเมืองไทยความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว อย่าลืมเข้ามาฟังกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ